ขึ้นไม่ให้ใช้ ipad มีวิธีแก้ไปดูกันเลยครับ เราจำรหัสไม่ได้ใส่เข้าไปก็ผิด ใส่เข้าไปก็ผิด ใส่ไปใส่มาขึ้นไม่ให้ใช้ ipad เฉยเลย ใครเป็นแบบนี้ทำตามที่หนึ่งแนะนำในคลิปนี้ได้เลย ต้องบอกไว้ก่อนวิธีนี้ทำแล้วข้อมูลใน ipad ของเราจะหายหมดเลย เปิดโปรแกรม iTunes ขึ้นมานำเอาสายชาร์จเอาไปเสียบที่คอมพิวเตอร์และอีกด้านหนึ่งไปเสียบที่ ipad ให้กดปุ่มปิดเครื่องกับปุ่ม Home พร้อมกันปล่อยปุ่มทั้งหมดออกแล้วให้เรากดปุ่มปิดเครื่องกับปุ่ม Home พร้อมกัน เราจะได้ยินเสียงที่คอมพิวเตอร์ตึ้งหนึ่งเราก็ปล่อยปุ่มเปิดเครื่องออกปุ่ม Home ยังกดค้างไว้อยู่นะครับ หน้าจอจะขึ้นมาเป็นแบบนี้แล้วกด Restore and Update กด Next กด Agree ดึงสายออกจากคอมพิวเตอร์ของเราได้เลย กดปุ่ม Home เข้าไปกดไทยภูมิภาคไทยเลือก Wi-Fi ที่บ้านเราแล้วก็ใส่ password Wi-Fi ที่บ้านกดเข้าร่วม กดเปิดใช้งานบริการตำแหน่งที่ตั้ง กดตัวเลือกไม่เพิ่มรหัสกดดำเนินการต่อตั้งเป็น ipad เครื่องใหม่ มาถึงขั้นตอนนี้ให้ใส่ Apple ไอ ดี ของเราลงไป กดยอมรับกดดำเนินการต่อกดแชร์กับ Apple กดแชร์กับนักพัฒนาแอป กดเริ่มต้นการปลดล็อกหน้าจอ ipad ของเราได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี